ธรรมบทภาคที่หนึ่งแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระเถระชื่อว่าจักขุบาล นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า ยี่สิบ เริ่มตั้งแต่ตถมโนติเป็นต้นไป จตุภูมิกะจิตตังอันว่าจิตอันเป็นไปในภูมิสี่สะพังปีแม้ทั้งปวง กามาวจระกุศลาทิเพทัง อันต่างด้วยจิตมีกุศลจิตอันเป็นกามาวจรเป็นต้น มโนอิติชื่อว่ามโนตถาคาถายังในพระคาถานั้น ปณะแต่ว่า โทมนัสสะสหคตัง ปฏิฆะสัมปยุตตังจิตตังเอวะ อันว่าจิตอันไปแล้วกับด้วยโทมนัสอันประกอบพร้อมแล้วด้วยปฏิฆะนั่นเทียว นิยมิยมานังอันบัณฑิตนิยมอยู่ววัฏฐาปิยมานังอันบัณฑิตให้ตั้งลงต่างอยู่ ปริชิชมานังอันบัณฑิตกำหนดอยู่ อุปนจิตตาวเสนะด้วยอำนาจแห่งจิตดวงเกิดขึ้นแล้ว เวชสะแก่หมอตัสสะนั้นตถาในการนั้น ปณิเตนะอันบัณฑิตลภติย่อมได้ปะเทในบทอิมัสมิงนี้อโถอันว่าอัดว่า สมนาคตา มาตามพร้อมแล้ว เตนะมเนนะด้วยใจนั้น ปฐมะคามินาเป็นสภาพถึงก่อนโดยปกติหุตวาเป็นอิติดังนี้ ปรัสสะแห่งบทว่า ปุพังขมาอิติดังนี้ ธรรมานามะชื่ออันว่าธรรมทั้งหลายจตาโรสี คุณเทศนาปริยตินิสตานิชีวะวเสนะ ด้วยอำนาจแห่งคุณธรรมและเทศนาธรรมและปริยัติธรรมและ นิสตานิชีวธรรม ธรรมาอิติชื่อว่าธรรม เตสุจตุสุธัมเมสุในธรรมทั้งหลายสี่เหล่านั้นหนา อายังธัมโมอันว่าธรรมนี้อิทาปาริยัง ในพระบาลีนี้ว่า สภาวาอันว่าสภาพทั้งหลายอุโภทั้งสอง ธัมโมจาคืออันว่าธรรมด้วยเติมจะมาตัวหนึ่งนะครับ อธัมโมจาคืออันว่าสภาพไม่ใช่ธรรมด้วย สมวิปากิโน เป็นสภาพมีวิบากเสมอกันหนติย่อมเป็นนะหิหาไม่ได้แล อธัมโมอันว่าสภาพไม่ใช่ธรรมเนติย่อมนำไปสัตตังซึ่งสัตว์นิรยังสู่นรก ธัมโมอันว่าธรรมสัตตังยังสัตว์ปาเปติย่อมให้ถึงสุคติงซึ่งสุคติอิติดังนี้เป็นต้น คุณธรรมโมนามะชื่อว่าคุณธรรม อายังธัมโมอันว่าธรรมนี้อิทัปปาริยังในพระบาลีนี้ว่าที่จริงคำว่าอิทัปปาริยังควรจะมาวางไว้หน้าอายังตัวนี้ตรงนี้นะครับวางผิดที่ไปหน่อยหนึ่ง ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาหังอันว่าเรา เทเสสามิจักแสดงธรรมังซึ่งธรรมอาทิกรยานังอันงามในเบื้องต้นโวแก่เธอทั้งหลายอิติดังนี้เป็นต้น เทศนาธัมโมนามะชื่อว่าเทศนาธรรม อายังธัมโมอันว่าธรรมนี้อิทัปปาริยังในพระบาลีนี้ว่าอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับอิทัปปาริยังควรจะมาอยู่ข้างหน้าคำว่าอายังนะครับ ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายปณะก็กุลปุตตาอันว่ากุลบุตรทั้งหลายเอกเจบางพวก อิทัสสเนในศาสนานี้ปริยาปุนันติย่อมเล่าเรียน ธัมมังซึ่งธรรมสุตัง คือซึ่งสูตรขยังคือซึ่งขยะอิติดังนี้เป็นต้น ปริยติธัมโมนามะชื่อว่าปริยติธรรม อายังธัมโมอันว่าธรรมนี้อิทัปปาริยังในพระบาลีนี้ว่าอันนี้ก็เช่นกันนะครับย้ายอิทัปปาริยังมาไว้ข้างหน้าคำว่าอายังตัวนี้นะครับ ปณะ ก็ ธรรมาอันว่าธรรมทั้งหลายโหนติย่อมมีสมัยเยในสมัยตัสมิงโข นั้นแล ขันธาอันว่าขันธ์ทั้งหลาย โหนติย่อมมีตัสมิงสมัยเยในสมัยนั้นอิติดังนี้ นิสัตตธัมโมนามะชื่อว่านิสัตตธรรม นโยอันว่านยะ ปะเท ในบท นิชีวธัมโมอิติปี แม้ว่า อันว่านิชีวธรรมดังนี้ เอสาเอวะนี้นั่นเทียว เตสุจตุสุธัมเมสุในบททั้งหลายสี่เหล่านั้นหนา นิสตานิชีวธรรมโม อันว่านิสตานิชีวธรรมภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้า อธิเปโตทรงประสงค์เอาแล้วทานในในที่อิมัสมิงนี้ โสนิสตานิชีวธรรมโม อันว่านิสตานิชีวธรรมนั้น ขันธาคืออันว่าขันธ์ทั้งหลายอรูปิโน อันไม่มีรูปตโยสาม อิติคือ เวทนาขันโท อันว่าเวทนาขันธ์สัญญาขันโท อันว่าสัญญาขันธ์ สังขารขันโทอันว่าสังขารขันธ์ อัตโตโดยเนื้อความ หิเพราะว่า มโน อันว่าใจปุพังคโมเป็นสภาพถึงก่อน เอเตสังธัมมานังแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น อิติเพราะเหตุนั้นเอเตธัมมาอันว่าธรรมทั้งหลายเหล่านั้น มโนปุพังคมานามะชื่อว่ามีใจเป็นสภาพถึงก่อนที่จริงคำว่ามโนกับปุพังคมาตัวนี้เป็นศัพท์เดียวกันนะครับ ปุจฉาอันว่าอันถามว่าปณะก็ มโน อันว่าใจ เอกวัตถุโก มีวัตถุเป็นอันเดียวกันเอการมโนมีอารมณ์เป็นอันเดียวกันสัตถิงกับ เอเตหิธัมเมหิด้วยธรรมทั้งหลายเหล่านั้น อุปชมาโนเกิดขึ้นอยู่ เอกคเนในขณะเดียวกันอปุพังไม่ก่อนอจริมังไม่หลัง ปุพังคโมนามะชื่อว่าเป็นสภาพถึงก่อนหัวติย่อมเป็นกระถางอย่างไรอิติดังนี้ วิสัชนาอันว่าอันแก้ว่า หรือจะใช้คำว่าวิสัชนังก็ได้นะครับถ้าใช้วิสัชนังก็จะมีอ่าสอเสืออยู่ข้างหลัง คำว่าวิตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จุดพิทุข้างหลังนะครับอ่านเป็นวิสัชนังนะครับ มโน อันว่าใจปุพังคโมนามะชื่อว่าเป็นสภาพถึงก่อน อุปาทัปปัจจยัตเถนะเพราะอาจคือความเป็นปัจจัยแห่งความเกิดขึ้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ หิเหมือนอย่างว่า พหูสูเจเรสุครั้นเมื่อโจรทั้งหลายมากกรนเตสุกระทำอยู่คามะคาตาธิกัมมานี้ ซึ่งกรรมมีการฆ่าซึ่งชาวบ้านเป็นต้นทั้งหลาย เอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันวัจเนคันเมื่อคำว่าโกอันว่าใครปุพังขโม เป็นผู้ถึงก่อนเตสังโจรานังแห่งโจรทั้งหลายเหล่านั้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ชเนหิอันชนทั้งหลายวุตเตกล่าวแล้ว โยโจโรอันว่าโจรใดปัจจโยเป็นปัจจัยเตสังโจรานังแห่งโจรทั้งหลายเหล่านั้น โหติย่อมเป็น เตโจราอันว่าโจรทั้งหลายเหล่านั้นนิสัยอาศัยแล้วยังโจรังซึ่งโจรใดกโรนติย่อมกระทำกรรมังซึ่งกรรมต่างนั้น โสโจโรอันว่าโจรนั้นทัตโตวาชื่อว่าทัตตะหรือ มัตโตวาหรือว่าชื่อว่ามัตตะชเนหีอันชนทั้งหลายวุจติย่อมเรียกว่า ปุพังขโม เป็นผู้ถึงก่อนเตสังโจรานังแห่งโจรทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้ ยถาชันใด สัมปทังอันว่าคำเป็นเครื่องยังอุปมาให้ถึงพร้อมอีทางนี้ บัณฑิตเตนะอันบัณฑิตเวทิตพังพึงทราบเอวังฉะนั้น มโนอันว่าใจปุพังขโมชื่อว่าเป็นสภาพถึงก่อน เอเตสังธัมมานังแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น อุปาทัป ปัจจยัตเถนะเพราะอาจคือความเป็นปัจจัยแห่งความเกิดขึ้น อิติด้วยประการฉนี้อิติเพราะเหตุนั้นเอเตธัมมาอันว่าธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมโนปุพังขมาชื่อว่ามีใจเป็นสภาพถึงก่อน หิเพราะว่าเตธัมมาอันว่าธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมเนครั้นเมื่อใจ อนุปัชชันเต ไม่เกิดขึ้นอยู่สกลติ ย่อมอาจอุปชิตุงเพื่ออันเกิดขึ้นณหามิได้ปณะแต่ว่ามโนอันว่าใจเจตสิเกสุครั้นเมื่อเจตสิกทั้งหลายเอกเจสุบางเหล่า อนุปัชชันเตสุปีแม้ไม่เกิดขึ้นอยู่ อุปัชติเอวะย่อมเกิดขึ้นนั่นเทียวปณะอันหนึ่งมโนอันว่าใจเสโถเป็นสภาพประเสริฐที่สุด เอเตสังธัมมานังแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น อธิปติวเสนะด้วยอำนาจแห่งความเป็นอธิบดีอิติเพราะเหตุนั้นเอเตธัมมาอันว่าธรรมทั้งหลายเหล่านั้น มโนเสฏฐาชื่อว่ามีใจเป็นสภาพประเสริฐที่สุด หิเหมือนอย่างว่าอธิปติโน อันว่าเจ้าใหญ่ทั้งหลายโจรเชษฐกาทโย มีโจรผู้เจริญที่สุดเป็นต้น เศรษฐา เป็นผู้ประเสริฐที่สุด ชนานังแห่งชนทั้งหลายโจราทีนังมีโจรเป็นต้นหนติย่อมเป็นยถาชันใด มโนอันว่าใจเสโถเป็นสภาพประเสริฐที่สุดเตสังอปิธรรมานังแห่งธรรมทั้งหลายแม้เหล่านั้นโหติย่อมเป็น ตถาฉะนั้น อิติเพราะเหตุนั้นเตธรรมาอันว่าธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมโนเสฏฐาชื่อว่ามีใจเป็นสภาพประเสริฐที่สุดปณะเหมือนอย่างว่า ภัณฑานิอันว่าภัณฑะทั้งหลายตานิเหล่านั้นตานิเหล่านั้น นิพพานานิอันสำเร็จแล้วสัมภาเรหิแต่สัมภาระทั้งหลายทารุอาทีหิมีไม้เป็นต้น ทารุมยาทีนี้ ภัณฑานินามะ ชื่อว่าเป็นภัณฑะมีภัณฑะอันสำเร็จแล้วแต่ไม้เป็นต้น โหนติย่อมเป็นยถาฉันใด เอเตปิธัมมาอันว่าธรรมทั้งหลายแม้เหล่านั้น มโนมยา นามะชื่อว่าเป็นสภาพเสด็จแล้วแต่ใจ มนโตเตสังธัมมานังนิพพานตาเพราะความที่แห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้นเป็นสภาพเสด็จแล้วแต่ใจโหนติย่อมเป็น ยถาฉะนั้น อโถอันว่าอัดว่า อาคันตุเกหิอภิชาทีหิโทเสหิปทุเถนะ อันอันโทษทั้งหลายมีอภิชาเป็นต้นอันจรมาประทุษร้ายแล้ว อิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าพุทธเถนะอิติดังนี้ หิจริงอยู่ ปกติมโน อันว่าใจตามปกติภวังคจิตตังชื่อว่าภวังคจิต ตังภวังคจิตตังอันว่าภวังคจิตนั้น เทเสหิอันโทษทั้งหลายอปทุถังไม่ประทุษร้ายแล้ว หีเหมือนอย่างว่าอุทกังอันว่าน้ำปะสันนางอันใสแล้ว อุปกิริถัง อันเข้าไปเศร้าหมองแล้ววันเนหีเพราะสีทั้งหลายนีลาทีหิมีสีเขียวเป็นต้น อาคันตุเกหีอันจรมา นีโรธกาทิเพทังเป็นธรรมชาติต่างด้วยน้ำมีน้ำสีเขียวเป็นต้นโหติย่อมเป็น อุทกังเป็นน้ำนวังใหม่โหติย่อมเป็นนะจะหาไม่ได้แล ปุริมังปัสสนะอุทกังเอวะ เป็นน้ำอันใสแล้วมีในก่อนนั้นเทียวโหติย่อมเป็นณอปีแม้หาไม่ได้ ยถาชันใด ตั้งปีภวังคจิตตังอันว่าภวังคจิตแม้นั้น อาคันตุเกหิอภิชาทีหิโทเสหิปทุถัง เป็นจิตอันโทษทั้งหลายมีอภิชาเป็นต้นอันจรมาประทุษร้ายแล้วโหติย่อมเป็น จิตตังเป็นจิตนวังดวงใหม่ โหติย่อมเป็นน่าจะหาไม่ได้แล ปริมังภวังคจิตตังเอวะเป็นภวังคจิตมีในก่อนนั่นเทียว โหติย่อมเป็นณอปีแม้หาไม่ได้ตถาฉะนั้น เตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้นภควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหะตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตตังอันว่าจิตอีทางนี้ปภัสสรังเป็นแดนซ่านออกแห่งรัศมี โหติย่อมเป็น จะโขก็แลตังจิตตังอันว่าจิตนั้น อุปกิริถังเข้าไปเศร้าหมองแล้วอุปกิเลเสหีเพราะอุปกิเลสทั้งหลาย อาคันตุเกหีอันจรมาอิติดังนี้ เจหากว่าปุคโลอันว่าบุคคลมนสามีใจปทุเถนะอันอันโทษประทุษร้ายแล้วเอวังอย่างนี้ ภาสติวากล่าวอยู่หรือกโรติวาหรือว่ากระทำอยู่ไสอโถอันว่าอันว่า โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นภาสมาโนเมื่อกล่าว ภาสติชื่อว่าย่อมกล่าวจตุพิทังวจีทุจริตังเอวะ ซึ่งวจีทุจริตมีอย่างสี่นั่นเทียวกโรนโตเมื่อกระทำกโรติชื่อว่าย่อมกระทำติวิทังกายทุจริตังเอวะซึ่งกายทุจริตมีอย่างสามนั่นเทียวอภาสันโตเมื่อไม่กล่าวอการนโตเมื่อไม่กระทำ ติวิทังมโนทุจริตังปุเรติชื่อว่าย่อมยังมโนทุจริตมีอย่างสามให้เต็ม ตายะอภิชาทีหีโทเสหีพุทธมานะสตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีใจอันโทษทั้งหลายมีอภิชาเป็นต้นประทุษร้ายแล้วนั้น จะขึ้นคำว่าอัตโนนะครับแปลว่าแห่งตนขึ้นมาตรงข้างหน้าตายะตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับ อกุศลกรรมปถา อันว่าอกุศลกรรมบททั้งหลายตัสสะสิบ อาสาปุคคลสะของบุคคลนั้นคัจฉันติ ย่อมถึง ปริปุริงซึ่งความเต็มรอบ เอวังด้วยประการฉนี้อิติดังนี้คาถาปรัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าภาสิติวากโรติวาอิติดังนี้ อโถ อันว่าอันว่า ทุกขังอันว่าทุก อนเวติย่อมไปตามตรงนี้นะครับผมแยกออกเป็นทุกขังกับอนเวตินะครับไม่แน่ใจว่าต้องอ่านคำว่า อ่าตรงนี้เป็นคำว่าอนเวติหรือว่าอ่านยังไงอันนี้ก็ลองแต่ละสำนักเรียนนะครับลองพิจารณาดูนะครับมาจากคำว่าอนุ อ่าแล้วก็มาจาก อิธาตุนะครับอิธาตุแปลว่าไปแปลว่าถึงนะครับอนุน้อยภายหลังตามอิธาตุในความไปความถึงแล้วก็อติวัตมนานะครับ ก็ตัวนี้ก็อินะครับ อ่าแปลงเป็น เอ นะครับ แล้วก็อุแปลงเป็น โอ แล้วก็ โอ แปลงเป็นวะอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะได้รูปเป็นแบบนี้นะครับ ปุคลังซึ่งบุคคลต่างนั้น ติวิทะทุจริตโตเพราะทุจริตอันมีอย่างสามตะโตนั้น ตะโตติวิทะทุจริตโตตังปุคลังทุกขังอนเวติคือว่า ไขมาทั้งประโยคเลยนะครับ วิปากะทุกขังอันว่าวิบากทุกข์ กายิกะเจตสิกังทั้งเป็นไปในกายทั้งเป็นไปในจิต ปริยาเยนะโดยปริยายอิมินานี้ อิติคือ วิปากะทุกขังอันว่าวิบากทุกข์กายะวัตถุกังปีมีกายเป็นที่ตั้งบ้างอิตระวัตถุกังปีมีจิตนอกนี้เป็นที่ตั้งบ้าง อนุคจติย่อมไปตามอัตภาวังซึ่งอัตภาพต่างนั้น คฉันตังผู้ไปอยู่จตุสุอปาเยสุวาในอบายทั้งหลายสี่หรือมนุษย์เสสุวาหรือว่าในมนุษย์ทั้งหลาย ทุจริตานุภาเวนะเพราะอนุภาพแห่งทุจริตอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าตะโตนางทุกขมันเวติ อิติดังนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับการออกเสียงในการอ่านนะครับก็ ลองพิจารณาดูในแต่ละสำนักเรียนนะครับ ปุชาอันว่าอันถามว่า ทุกขังอันว่าทุกอนเวติย่อมไปตาม ตรงนี้นะครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะต้องออกเสียงเป็นอนเวติหรืออันเวติกันแน่นะครับก็แต่นะสำหรับเรียนนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าควรจะออกเสียงอย่างไร ปุคลังซึ่งบุคคลต่างนั้นติวิทะทุจริตโตเพราะทุจริตอันมีอย่างสามตโตนั้น ยถากิงเราการว่าอะไรตรงนี้เป็นศัพท์เดียวกันต่อกันอยู่นะครับถ้าแยกก็จะเป็นกิงกับยถานะครับก็อาจจะอ่านอาจารย์เป็นยถากิงอย่างนี้ก็ได้ครับแยกศัพท์ออก อิติดังนี้ วิสัชนาอันว่าอันแก้ว่า ทุกขังอันว่าทุกอนเวติย่อมไปตามบุคลังซึ่งบุคคลต่างนั้นติวิทะทุจริตโตเพราะทุจริตอันมีอย่างสามตโตนั้น ทุรังวหโตภริวัทัสสะปะทังอนุคชันตังจากกังอิวะเพียงดังอันว่าหลอหมุนไปตามอยู่ซึ่งรอยเท้าของโคปริพัฒน์ตัวนำไปอยู่ซึ่งแอกอิติดังนี้อโถอันว่าอัดว่า ทุเรยุตัสสะทุรังวหโตภริวัทัสสะปะทังอนุคัจฉันตังจากกังอิวะ ราวการว่าหลอหมุนไปตามอยู่ซึ่งรอยเท้าของโคปริพัฒน์ตัวอันบุคคลเทียมแล้วซึ่งแอก ชื่อว่าตัวนำไปอยู่ซึ่งแอก อิติดังนี้คาถาพระทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าจากกังวะวะโตปะทังอิติดังนี้อโถอันว่าอธิบายว่า หิ เหมือนอย่างว่า โสภริพัทโทอันว่าโคภริพัทนั้น วหันโตนำไปอยู่ทุรังซึ่งแอกที่ว่าสังสิ้นวันเอกังปี หนึ่งบ้าง ที่ว่าสานี้สิ้นวันทั้งหลายทเวปีสองบ้างที่ว่าสานี้สิ้นวันทั้งหลายปัญจปีห้าบ้างที่ว่าสานี้สิ้นวันทั้งหลายตัสปีสิบบ้าง อัฐมาสังปีสิ้นกึ่งแห่งเดือนบ้าง นัสโกติย่อมไม่อาจ จากกังนิวเตตุงเพื่ออันยังหลอให้กลับ จากกังนิวเตตุงคือว่าจากกังชหิตุง เพื่ออันละซึ่งหลอ อัทโขโดยแท้แล อาสาปริพัทสาเมื่อโคปริพัทนั้น อติกัมมันตัสสา ก้าวล่วงอยู่ปุระโตข้างหน้า ยุคังอันว่าแอกพาทติย่อมเบียดเบียนคีวังซึ่งคอ ตัสสะปริพัทสสะเมื่อโคปริพัทนั้น ปฏิกมันตัสสะ ก้าวกลับอยู่ปัจจโตข้างหลัง จากกลางอันว่าหลอปฏิหันติย่อมกระทบเฉพาะ อุรุมังสังซึ่งเหนือแห่งขา จากกังอันว่าหลอ พาทันตังเบียดเบียนอยู่กรเนหิด้วยเหตุทั้งหลายทวีหิสองอิเมหิเหล่านี้ ปทานุปธิกังเป็นของแล่นไปตามซึ่งรอยเท้าตัสสะปริพัทธัสสะของโคปริพัทธ์นั้นโหติย่อมเป็นยถาชันใด ทุกขังอันว่าทุก ทุจริตมูลกังมีทุจริตเป็นมูล กายิกังปี อันเป็นไปในกายบ้างเจตสิกังปีอันเป็นไปในจิตบ้าง อนุพันธติย่อมติดตามปุคลังซึ่งบุคคล มนสาพุทธเถนะตีนี้ทุจริตานี้ปุเรตวาติตังรวบแปลนะครับ ผู้มีใจอันอันทบริสุทธิ์แล้วยังทุจริตทั้งหลายสามให้เต็มแล้วดำรงอยู่แล้ว ตัสสะปุคลัสสะคตัฏฐาเนสุในที่แห่งบุคคลนั้นไปแล้วทั้งหลายตถานั้นตถานั้นนิรยาทีสุมีนรกเป็นต้น ตถาเอวะฉันนั้นเทียว อิติดังนี้ปริเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบ คาถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งพระคาถาภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายติงสัสหัสสา มีพันสามสิบเป็นประมาณ ปาปุริงสุบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์สหกาปริสัมพิทาหิด้วยปริสัมพิทาทั้งหลาย เทศนาอันว่าเทศนาสัติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์สพลา เป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยผล อโหสิได้ปีแล้ว สัมปตาปริสายปีแม้แก่บริษัทผู้ถึงพร้อมแล้วอิติดังนี้แลจักขุปารัตเถระวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าจักขุบาลนิสิตังจบแล้ว